3 อาชีพสร้างเงินล้านโดยไม่ต้องออกจากงานประจำหรือธุรกิจเดิมที่คุณทำอยู่นะคะ หลายคนอยากมีรายได้เสริมจากงานที่คุณทำอยู่ แล้วคุณกังวลว่าคุณจะต้องลาออกจากงานหรือเปล่า หรือว่าคุณต้องทิ้งจากงานเดิม ซึ่งคลิปนี้จะมาบอกค่ะ 3 อาชีพนี้ 1 คือคุณสามารถเป็นตัวแทนบริษัทต่างๆ ได้ อย่างเช่น คุณจะขายประกัน คุณจะขายเครื่องสำอาง คุณจะขายอาหารเสริมต่างๆ สิ่งเหล่านี้คุณเป็นตัวแทนได้ แล้วคุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลย และข้อที่2นะคะซื้อมาขายไปค่ะ ข้อนี้เหมือนคุณจับเสือมือเปล่า คุณแค่ซื้อมาแล้วคุณก็รอที่จะขายให้คนอื่นต่อเหมือนคุณทำอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เอาง่าย ๆว่าคุณไปซื้อหรือไปจับบ้านมา แล้วคุณก็เอาบ้านไปเตรียมขายทอดตลาด หรือคุณซื้อบ้านมือสองแล้วคุณ renovate ใหม่ up ราคาขึ้น คุณก็จะขายได้อีก โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องออกจากงานประจำและคุณไม่จำเป็นที่จะต้องออกจากงานเดิม หรือเลิกทำสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณแค่เติมความรู้เรื่องการขาย ซื้อมาขายไปต้องทำยังไง คุณอยากเริ่มจากด้านไหน อสังหาริมทรัพย์คุณก็เติมเรื่องอสังหาริมทรัพย์ คุณอยากจะลองสั่งของจากจีน คุณก็เริ่มจากการสั่งของจากจีน หา skill เหล่านี้เพิ่มขึ้น และอาชีพสุดท้าย expert business ค่ะ expert business คืออะไร ยุคนี้ถ้าคุณไม่รู้จักคำนี้คุณกำลังจะเริ่มเชยแล้วนะคะ เขาเรียกว่าธุรกิจความรู้ค่ะ เอาง่ายๆว่าคุณมีความรู้อะไรอยู่ในตัว เอาอย่างง่ายๆ อย่างของว่าเป็นคนชอบวาดรูป เรียกง่ายๆว่าเป็น graphic design เป็นสาย art นิดๆ แล้วเราก็เอาสิ่งที่ป๊อปถนัดไปสร้างรายได้บนออนไลน์ ไปวาดรูปขายบนเว็บไซต์ต่างๆ หรือสิ่งที่ป๊อปถนัดเอามาทำคอร์สสอน เอามาทำคอร์สออนไลน์ โดยที่ป๊อปก็ยังทำงานเดิมอยู่ และป๊อปก็มีรายได้เพิ่มจากสิ่งใหม่ที่ป๊อปสร้างมันขึ้นมา และสิ่งที่สร้างขึ้นมามันสร้างรายได้หลักล้านให้คุณแน่นอนค่ะ ถ้าคุณลงมือทำจริง ๆ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย